ถ้าขายที่ดินเป็นสินส่วนตัวหลังจากจดทะเบียนสมรสแล้วเงินที่ขายได้จะถือว่าเป็นสินสมรสไหม โดยหลักแล้วที่ดินเป็นสินส่วนตัวแม้ว่าจดทะเบียนสมรสแล้วภายหลังนำที่ดินสินส่วนตัวไปขายและได้เงินมา เงินนั้นก็ต้องถือว่าเป็นสินส่วนตัวของฝ่ายนั้นเหมือนเดิมไม่ถือว่าเป็นสินสมรส แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยคือ แม้ว่าขายที่ดินสินส่วนตัวจะขายภายหลังจากจดทะเบียนสมรสแล้ว แต่เงินที่มันได้มาคือเงินหลังจากที่ขายไปในช่วงที่ระหว่างจดทะเบียนสมรสนั้น มันมักเกิดปัญหาโต้เถียงกันว่าเงินตัวนี้จะเป็นเงินสินส่วนตัวหรือเงินสินสมรส ซึ่งถ้ามันชี้ชัดไม่ได้ ในทางกฎหมายจะมีบทสันนิษฐานเรียกว่าสันนิษฐานให้เป็นสินสมรสไว้ก่อน เมื่อคดีขึ้นสู่ศาลเงินที่อ้างว่าเป็นเงินสินส่วนตัวที่ได้จากการขายที่ดินนั้น ผู้ที่อ้างต้องไปพิสูจน์ให้ได้ว่าเงินจำนวนนี้เป็นเงินสินส่วนตัวที่ได้จากการขายที่ดินไม่ใช่เงินสินสมรส หากพิสูจน์หักล้างข้อสันนิษฐานของกฎหมายไม่ได้ จะถือตามข้อสันนิษฐานของกฎหมายคือเป็นเงินสินสมรส เมื่อถือว่าเป็นเงินสินสมรสแล้ว โดยหลักมันต้องแบ่งครึ่งให้กับคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่ง ดังนั้นคนที่อ้างว่าเป็นเงินสินส่วนตัวก็ต้องมีหน้าที่พิสูจน์ให้ได้ ซึ่งถ้าพิสูจน์ได้เงินจำนวนนี้จะเป็นสินส่วนตัว ซึ่งท่านจะไม่ต้องไปแบ่งให้กับคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่ง แต่ถ้าพิสูจน์ไม่ได้จะถือว่าเป็นสินสมรสและมีหน้าที่ต้องแบ่งครึ่งให้กับคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งด้วย ใครมีที่ดินส่วนตัวก่อนจดทะเบียนสมรสพิมพ์มีในคอมเมนต์เลย